ต่อไปจะเป็นการเล่นเกมกันนะจะให้แบบว่าทั้งคู่อ่ะใช้เวลา10วิในการแปะ Post-it บนตัวของอีกฝ่ายแล้วก็หลับตาแล้วก็ใช้เวลา5วิใครดึงออกได้มากที่สุดจะเป็นคนชนะแล้วถ้าคนแพ้จะมีบทลงโทษด้วย
ครับ
โอเคพร้อมแล้วเริ่ม
มา
หนึ่งสองสาม
แต่ยากเลยอ่ะ
10 9 8 7 6 5
ทำไงอ่ะมันกันว้ายมันตกอ่ะ
4 3 2
มันตกอ่ะ
1 0
เสร็จแล้ว3 อัน หมดเวลาเอ๊ะอันนี้คืออะไรเอ้ย ทำไมหลุดเยอะจังอ่ะ
มันนี่ไง
ของหนูเหลือแค่อันเดียวหรอ
ทีนี้ก็ต้องหลับตาแกะ
5 4 3 2 1
ได้2 อันปะ
ได้แค่สองอันค่ะ
ได้2 อันน้องออมต้องหลับตา
5 4
พี่หลิงขี้โกงอ่ะ
3 2 1
อุ๊ย ทำไมไม่ได้ล่ะน้องออม
น้องออมไม่ได้เลย
ดู
ทำไมน้องออมไม่ได้ล่ะ
พี่หลิงขี้โกงมาก
ก็ไม่จริงนะ
อ่ะอีกครั้งไหมให้โอกาส แต่ต้องลืมตาแล้วนะ อ่ะหลับตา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 
หลับตา
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
5 4 3 2 1
ไอ้สองอันเหมือนกัน
สองอันเหมือนกัน
เสมอ
ถือว่าเสมอก็ถือว่าบทลงโทษก็คือให้ทำ
บทลงโทษทั้งคู่
ทั้งคู่
โอเค
อ่ะซวยอีก
ต่อไปบทลงโทษนะคะจะเป็น
น่ารัก
บทลงโทษก็คือให้ทำท่าน่ารักอะใส่กันและกัน15วิ
อ๋อ
กันและกัน
น่ารักใส่
ขออีกรอบหนึ่งนะพี่อม
สิ น่ารักมาก
ใหม่อีกรอบนะคะ
น่ารักมาก มาแล้วกล้องจะเห็นเนาะ
แล้วก็ทำใส่กันเองแล้วก็หันมาใส่กล้อง
ครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง หลับตา
หก เจ็ดแปด เก้า สิบ11 12 13 14 15 16 17
กี่วิอ่ะ
18 19 20
โอเคหมดเวลา
เอาเขาให้แค่15 วิ
จบเก
จบเก
ม
ม
บ๊ายบาย